สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนสู่เบิ่งเนาะจ้า กรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า เริ่มแรกก็เตรียมกะละมังก่อนจ้ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวของเฮา 180 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำของเฮาจ้า 20 กรัมค่ะ คนทั้งสองอย่างผสมกันเลยจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีแป้งข้าวเหนียวดำก็บ่เป็นหยัง ใช้แต่แป้งข้าวเหนียวขาวก็ได้เนาะจ้า ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวของเฮาอย่างดีจ้า 100 กรัมค่ะ อันนี้สูตรหวานหน่อยนะจ้า ตามด้วยหัวกะทิของเฮาจ้ะ แม่พลอยจะใส่เป็นกะทิกล่องนะจ้า แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำนะจ้า น้ำกะทิแม่พลอยจะทยอยใส่นะจ้า ตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นผงๆ อยู่นะจ้า น้ำกะทิทั้งหมดแม่พลอยใส่ 200 กรัมนะจ้า พอแป้งกะทิน้ำตาลของเฮาละลายผสมกันดีแล้วเนาะจ้ะ ก็ใส่บักพร้าวขูดของเฮาลงเลยค่ะ อันนี้เป็นบักพร้าวทึนทึกเด้อจ้ะ บักพร้าวเปลือกผงจ้ะ 200 กรัมจ้ะ คนกับแป้งบักพร้าวให้เข้ากันเนาะจ้า เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้จ้ะ ไปจัดการเตรียมย่างของเราเลยจ้ะ แม่พลอยจะใส่เป็นเตาแก๊สเนาะจ้า ใส่กระทะของเราจ้ะ เอาน้ำมันลงทากระทะให้ร้อนเนาะจ้ะ จักหน่อย เพื่อบ่ให้ขนมของเราติดกระทะเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็คือเปิดไฟเบาเลยจ้า เปิดไฟอ่อนจ้ะ ใส่จนเต็มกระทะพู้นล่ะค่ะ แต่ว่าก็อย่าเฮ็ดหนาหลายเด้อจ้ะ เฮ็ดบางจักหน่อย ถ้าเกิดเฮ็ดหนาก็ต้องใช้เวลาโดนแหน่เนาะจ้ะ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้จัก 10 นาทีเนาะจ้ะ พอ 10 นาทีผ่านไป มาเบิ่งขนมของเราเลยค่ะ กับขนมจ้า นี่หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะ ใส่ฝาหม้อปิดไว้ต่ออีกจัก 10 นาทีนะจ๊ะ เปิดไฟเบาคือเก่าจ้า พออีก 10 นาทีผ่านไป ขนมของเราก็สุกแล้วจ้า สีสันสวยน่ากินบ่คะ หอมพร้อมจ้า หวานน้อยจ้า หวานมันอร่อย กรอบนอกนุ่มในจ้ะ แบบนี้เลยค่ะ จะเหนียวหนึบแบบนี้เลยค่ะ กินฮ้อนๆ ก็แซ่บนะจ้า เสร็จแล้วจ้า ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน แซ่บเด้อจ้า